ไปซะหนู รีบออกจากตู้โทรศัพท์นี้ไปซะ ทำไมที่นี่มันดูใหญ่จัง แต่ทำไมตอนนี้มันดูมีแต่ความร้อนนะ ร้อนหนูร้อน รีบออกจากตรงนี้ไปซะ รีบออกไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่จะอยู่ตรงนี้คอยซ่อมยานก่อน หนูรีบออกไปเลย ก่อนที่มันจะเกิดอันตรายกับหนู รีบออกไปซะ แล้วพี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่งบอกไปเนี่ย เดี๋ยวพี่จะคอยดูตรงนี้ก่อนฮึบฮึบโถยทำไมทำอะไรไม่ได้เลย เอ้าบอกให้ไปไง เออครับ เฮ้ยเจ้าหนูรีบออกมาแล้ว ตรงนั้นมันจะระเบิดแล้ว พี่หมายความว่าไง นี่หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย อ้าวว่าไงลูกฟื้นแล้วเหรอ อ๋อ หนูอยู่ที่ไหนอ่ะ หนูอยู่ที่โรงพยาบาลไงจ๊ะ แล้วตอนนี้ หนูรู้สึกอาการไงบ้างอะบอกพ่อหน่อยเร็ว เออไม่มีปัญหาครับ แต่คน แล้วพี่คนนั้นน่ะ พี่คนไหนฮะ เออ คนที่เคยอยู่ในตู้โทรศัพท์ที่ข้างในใหญ่กว่าข้างนอกอะ สงสัยลูกฝันไปมั้ง เดี๋ยวพ่อมานะแป๊บนึงนะหมอเขาเรียกอะ ว่าไงเจ้าหนู เออ โอเค ฉันเชื่อว่าด็อกเตอร์นะ คือ เรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะเลยอะ เออทำไมด็อกเตอร์มีสองคนน่ะ ฮะสองคนอะไร ฮะทำไมมีสองคนอ้อ ก็ฉันเคย regeneration มาหลายร่างแล้วล่ะอะ regeneration มันแปลว่าอะไรล่ะครับ โอ้โห เรื่องถามมาแบบนี้มันก็ตอบยาวอีกอะอะเอาไปนว่าพี่จะไม่พูดถึงมันแล้วกันเพราะมันซับซ้อนยิ่งนะอะ เดี๋ยว น้องบอกพี่มาหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้างอะระหว่างตอนที่น้องถูกจับตัวไปอะ หนูไม่ได้ถูกจับตัวไป เขาแค่ช่วยหนู เขาแค่พยายามช่วยหนู โอเค สงสัยต้องคุยกันอีกยาวอ่ะขอสแกนทีเดียวไปเลยนะ ฟลุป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  โอเค เออ error อะไรของมันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้น่ะ screwdriver นี้ของฉันมันใช้ฉันใช้มาเป็น10 ปีทำไมมัน error เนี่ยเฮ้ยทิ้งเลยดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อใหม่ในอนาคต พี่ไปอนาคตไปซื้ออะไรนะ โอเค ช่างเถอะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่มานะ พี่ไปคุยกับหมอหมอเขาแป๊บ ครับ โชคดีนะ หลับหลับให้สบายล่ะ ครับ หนูว่าหนูน่าจะไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
เออเออเออ นี่พี่คนนั้นนี่นะใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยหนูด้วยพี่เขาบาดเจ็บใครก็ได้มาช่วยพี่เขาหน่อย
โอ้
พี่แข็งใจไว้นะเดี๋ยวหนูจะเรียกคนมาช่วยเอง
เออ
ทำไมอะทำไมเขาปิดผ้าม่านไม่ให้เราดูอะ ไม่ ทำไมรักษาอะไรเขาไม่ได้เลย
เออเออเฮ้ย
เฮ้ยเขาฟื้นแล้วเฮ้ย เราต้องรีบรักษาเขาหยุดเลือดเขาให้ได้เร็วทำสิ แล้วรีบเราไปเอาเครื่องมือมาเราต้องรีบรักษาเขา ผลจากการตรวจคนไข้เป็นไงบ้าง บอกผมมาเร็ว ผมเป็นหมอนะ
สภาพการดูแล้วเสียเลือดมากเกินไปครับ ดูท่าไม่น่ารอดครับ เขาเสียเลือดมากเกินไป จริงๆครับ
โถ่ย เป็นงานแรกเลยนะเนี่ยที่ผมทำพลาดเนี่ย โถ่ย เออ งั้น เอางี้ เดี๋ยวเราวางเขาไว้ตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน ไว้ดูอาการเขาก่อนว่าเขาจะหายดีจริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ยัง50-50อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าผมว่ามันจะกลายเป็น60-40ในไม่ช้าเนี่ยครับ
เอาน่าดูอาการเขาไว้ เดี๋ยวผมไปกินกาแฟก่อนนะ คุณอะเฝ้าคนไข้ไว้นะ
ครับผม เออแต่จะว่าไปแล้วเราก็อยากกินกาแฟอยู่เหมือนกันนะ เออ งั้นเราแอบไปกินกาแฟหน่อยดีกว่า หวังว่าหมอเขาจะยังไม่กลับบ้านเออ เออ มีเลือดเราเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห <coughs> โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่า อาวุธของมนุษย์นี่มันทำได้ร้ายแรงขนาดเนี้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บเหลือเกินอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ในตู้เย็นนี่มันมีอะไรกินบ้างเนี่ย <coughs> ไม่มีอะไรเลยฮะโถ่เว้ยลูกชายดิสของเรา เออ ความรู้สึกนี้มัน อย่าบอกนะว่า อือหือโอ้โห นั่นด็อกเตอร์จริงๆเหรอ โอ้โห เออเออ เออเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อือหือทำไมรู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห หน้าเราเหรอเนี่ย